Reaction ชาวเวียดนาม นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเที่ยวพัทยา เมืองแห่งโคมแดงที่มีชื่อเสียง สวัสดีครับ Reaction นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามเดินทางท่องเที่ยวเมืองไทย เขามีชื่อว่าคุณโทโร่ เรามาดูปฏิกิริยาของคุณโทโร่ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร เมื่อได้มาท่องเที่ยวประเทศไทยในครั้งนี้ ประเทศไทยตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีพื้นที่ 513,000 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 67 ล้านคน ที่ตั้งของภูมิศาสตร์ค่อนข้างดี มีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่น ลาว พม่า กัมพูชา มาเลเซีย จึงเป็นจุดศูนย์กลางในการเดินทางที่สะดวก ประเทศไทยได้พัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมาอย่างช้านาน ประเทศไทยยอดเยี่ยม มีสิ่งมหัศจรรย์มากมายที่หลายคนเข้ามาสัมผัส และมีสถาปัตยกรรมอันงดงาม พร้อมไปด้วยสวนสนุกห้างช้อปปิ้งมอลล์ขนาดใหญ่มโหฬาร วัดและโบราณสถานเก่าแก่ ดินแดนแห่งรอยยิ้มและมิตรภาพ นั่นแหละคือโลโก้ของประเทศไทย อาหารที่มากมาย การจัดโชว์อาหารที่ไม่เหมือนใคร การเดินทางมาประเทศไทยนั้นสะดวกสบายทั้งทางบกและทางอากาศ มีเครื่องบินบินตรงจากเวียดนามมากรุงเทพ เอาละถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย เราจะไปสำรวจประเทศไทยด้วยกัน สวัสดีครับทุกๆคน ขอต้อนรับสู่ช่องโทโร่แพน ผมมีแผนที่จะเดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทย 7 วัน และนี่คือสมาชิกที่จะร่วมเดินทางไปกับเราทั้งหมด 6 ท่าน ทุกคนเป็นเพื่อนของผมทั้งหมด เรากำลังทำการเช็คอินโรงแรม เช็คอินเสร็จแล้วเรามาดูห้องพักกันว่าเป็นอย่างไร เมื่อเข้ามาในห้องก็จะเจอห้องน้ำมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันอยู่ด้านหน้า ดูดีมีระดับเหมือนกันนะ ผมขอแนะนำเพื่อนของผมเขาชื่อยง เขาทำงานด้านการท่องเที่ยว เชี่ยวชาญในการสนับสนุนดูแลคนที่จะมาเที่ยวไทย เขาทำงานที่เวียดนาม ความต้องการการมาที่นี่แบบพอเพียงและทัวร์ดีๆ ถ้าคุณอยากได้ทัวร์ดีๆ ติดต่อได้ที่คุณหยง คุณหยงแนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีครับ ผมชื่อหยง สำหรับใครที่ต้องการท่องเที่ยวแบบครอบครัวหรือแบบหมู่คณะใหญ่ที่จะเดินทางมาประเทศไทย สามารถติดต่อผมได้ที่เพจ Facebook สำหรับท่านที่สนับสนุนเรา เราจะมี gift voucher ส่วนลดนวดไทยให้สำหรับทุกคน ดูนี่ทุกคนนี่คือธนบัตร 1,000 บาทไทย ผมได้ทำการแลกเงิน 100 ดอลลาร์ แลกเป็นเงินไทยได้ประมาณ 3,300 บาท พวกเรามาร้านรังนกดูวิวพระอาทิตย์ตกตอนเย็น ว้าว พระอาทิตย์ตกสวยงามมาก สวยงามจริงๆ เราได้ทำการจองโต๊ะไว้แล้วราคา 3,500 บาท โอ้พระเจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 18นาฬิกา15 นาที ที่นี่มันพิเศษมากโดยเฉพาะตั้งแต่ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป แดดร่มลมตกจะสวยงามมาก อ๋อ มีนักร้องด้วย นี่ไงรังนกที่ผมว่ามันอัศจรรย์จริงๆ มองดูใบหน้ารูปปั้นนี้สิ เขามองมาที่ทุกคนช่างน่ากลัว แต่มันสวยนะ ผมจะพาทุกคนเดินชมรอบๆ โอ้ ฝั่งนี้ก็มีโต๊ะอีกหลายโต๊ะเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับนั่งชมวิว รังนกนี้ผมคิดว่ามันเหมือนรังนกกระจาบ เรามาดูด้านบนบ้าง เขาทำโต๊ะที่นั่งเป็นรังนกรอบต้นไม้สำหรับดูวิวพระอาทิตย์ตกมันช่างสวยดูดีมาก นี่คืออาหารค่ำของพวกเราทุกคน มีขาหมูทอด มันบด ปลาทอดกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อาหารที่ขาดไม่ได้ของเวียดนามคือข้าว รับประทานอาหารเย็นพร้อมกับชมวิวพระอาทิตย์ตกตอนเย็นที่ร้านรังนก หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จพวกเราก็จะไปเดินเที่ยวที่ Walking Street ต่อ หรือจะเรียกมันว่าย่านโคมแดงก็ได้ รถพวกนี้มีทั่วไปมันจะคล้ายๆรถตุ๊กๆ ทุกครั้งที่ขึ้นราคาจะเริ่มต้นที่ 10 บาท เมื่อเราขึ้นไปบนรถ ถ้าเราอยากลงตรงจุดหมายปลายทางเพียงแค่เรากดกิ่ง ประเทศไทยจะขับรถคนละฝั่งกับเวียดนาม ตำรวจได้เปิดทางให้เราเดินข้ามถนน ผมอยู่ที่ประตูทางเข้า Walking Street ย่านโคมแดงนั่นเอง ย่านโคมแดงแห่งนี้เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย คุณยงได้บอกกับเราว่าสถานที่แห่งนี้มีผู้คนแน่นทุกวัน แต่วันหยุดสุดสัปดาห์ผู้คนจะเยอะมากเป็นพิเศษ ตรงหน้าเราคือภูเขาแกะสลักพระพุทธรูปทองคำ น่าจะใช้ทองไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่าเขาใช้ทองชุบในการแกะสลัก นี่มันเป็นทอง มันคือของจริงทั้งหมด เมื่อมาแล้วต้องขอพรขอให้ร่ำรวยเท่านั้น องค์นี้เขาสร้างขึ้นเมื่อไหร่ สร้างขึ้นประมาณปีพ.ศ. 2539 สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ครองราชย์ครบ 50 ปี บิดาของกษัตริย์องค์ปัจจุบันของประเทศไทย เพื่อระลึกถึงท่าน ท่านได้จากไปประมาณ 7-8 ปี เพราะท่านครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลกถึง 75 ปี ความสูง 130 เมตร หน้าตักกว้าง 70 เมตร ทำจากทองคำแท้ทั้งหมด เรากำลังเดินทางไปเป็นวัดหรือปราสาท มันชื่อว่าปราสาทสัจธรรม ความหมายคือวิมานแห่งความจริง ค่าเข้าชม 500 บาท คิดเป็นเงินเวียดนามก็ประมาณ 350,000 ดอง 7 ท่านก็ 3,500 บาท เมื่อเข้ามาด้านในพวกเราต้องนั่งรอคิวเข้าเป็นรอบๆ เพราะเราต้องเดินชมกับไกด์เท่านั้น บางกลุ่มอาจใช้ไกด์ภาษาอังกฤษ บางกลุ่มอาจใช้ไกด์ภาษาจีน ดังนั้นเราต้องรอคิว โอ้แม่เจ้า มันช่างสวยงามจริงๆ งดงามจริงๆ งดงามเหมือนในหนังเลย ก่อนเข้าชมปราสาทต้องใส่หมวก safety เพื่อป้องกันสิ่งของหล่นมาใส่หัว เพราะที่นี่ยังมีการก่อสร้างและซ่อมแซมไปพร้อมกัน นี่คือพาหนะยอดฮิตในไทย ผมอยากจะลองขับเพื่อบรรทุกผู้โดยสารดูมันจะเป็นยังไง อย่าบอกนะว่าทำด้วยมือทุกอย่าง ทำด้วยมือทั้งหมด แกะสลักได้สวยงามมาก เขาจะแสดงให้ดูการใช้สิ่วและค้อนในการแกะสลักไม้ นี่คือโมเดลจำลองของปราสาทแห่งนี้ ว้าว ตรงหน้าผมมันคือปราสาทสัจธรรม ปราสาทแห่งความจริง ว้าว มันเป็นโครงการที่สวยงามจริงๆ มันเป็นการรวมเอาสถาปัตยกรรมทั้งไทย จีน อินเดีย และเขมร นี่คือโครงการของมหาเศรษฐีไทยที่สร้างไว้ใช่ไหม 40 ปีแล้วยังสร้างไม่เสร็จ ผมต้องยอมรับว่าสถาปัตยกรรมนี่สวยงามละเอียด มาทุกคนตามผมเข้ามา ผมจะพาสำรวจปราสาทสัจธรรม โอ้ มันสวยงามจริงๆ นี่ทุกคน บันไดมันทำมาจากไม้ ไม้ที่แกะสลักมีเด็กมารองรับบันไดช่างใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ความสวยงามนี้ไม่ใช่ความสำเร็จในเงินพันล้านเหรียญสหรัฐใช่ไหม ยิ่งใหญ่อลังการมาก ต้องบอกว่าที่นี่สวยงามมาก ราคาตั๋ว 500 บาทมันช่างสมเหตุสมผล มันสวยงามเกินราคาตั๋วเข้าชมจริงๆ ผมมองมาผมคิดว่าทำมาจากดินเหนียวที่มาปั้น แต่มันไม่ใช่ มันคือไม้ ไม้จริงๆ ถ้าคุณไม่อยากเข้ามาชมด้านใน คุณสามารถพายเรือคายักหรือเช่าเจ็ตสกีก็ขี่มาเยี่ยมชมจากทะเลได้ เมื่อมองจากในปราสาทผ่านทางประตูมันเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลย สวยงามยอดเยี่ยมมาก ตั้งแต่ผมไปเที่ยวเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ นี่คือสิ่งก่อสร้างที่ยอดเยี่ยมมาก มันน่าทึ่ง มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับงานละเอียดเล็กๆน้อยๆ คนที่สร้างได้ต้องเป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน ณ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดน้ำสี่ภาค ตลาดแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เรามาดูกันว่าตลาดน้ำในเมืองไทยแตกต่างจากตลาดน้ำที่เกินเธอในเวียดนามมากน้อยเพียงใด ภาพวาดสีสันสดใสรูปช้างนี้สวยงามจัง นี่คือเครื่องบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดูไปดูมามันก็เหมือนงู ผมจะบอกว่าศาลาที่พวกเขาสร้างขึ้นเมื่ออยู่ใต้ชายคารู้สึกไม่ร้อน ที่เมืองไทยแดดร้อนมาก น้องสาว 2-3 คนที่ยืนอยู่ด้านหน้านี้น่าจะเป็นพนักงานต้อนรับ พวกเขาเป็นผู้หญิงข้ามเพศ ตอนนี้นายเหงียนอ้วนอยากจะถ่ายรูปกับพวกเขา เราจะมาลองข้าวเหนียวทุเรียนปิ้ง
ภาษาไทยได้
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่พูดภาษาไทยมาเลยอ่ะ
อันนี้ 6 อัน 90เหรอ
จ้าเอา 7 อัน100
7 อัน 100
100
เออ 7 อัน
เอาทุเรียนเนาะ
ทุเรียน
ทุกคนผมจะลองทานแมลงพวกนี้ดู มันกรอบอร่อยมาก เราจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเฝอ ก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ชามหม้อดินน่าอร่อยมาก อาหารเที่ยงของพวกเราในวันนี้ ผมขอเรียกมันว่า ข้าวโพดผัดไข่เค็ม ซุปไทยแลนด์ สลัดหอยทากใช่ไหม พวกเราขอตัวรับประทานอาหารเที่ยง แล้วตอนเย็นพวกเราจะไปดูหนังต่อ เรามาส่องดูความคิดเห็นของชาวเวียดนามว่าพวกเขามีความคิดเห็นอย่างไรเมื่อได้รับชมคลิปวิดีโอของคุณโทโร่ ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรก คุณโววันทวน ประเทศไทยมีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวเสมอ สวรรค์ของนักท่องเที่ยว สวรรค์แห่งการช้อปปิ้ง คุณเบเบาคัน มีสถานที่แปลกๆเยอะแยะเลย คุณมันเหงียน ประเทศไทยสวยงามมาก ฉันชอบร้านรังนกในยามพระอาทิตย์ตกดิน สวยมาก ชอบตอนพระอาทิตย์ตกที่สุด คุณตรุกเย็น ฉันจะไปเที่ยวเมืองไทยวิวสวยมากๆ คุณยาจาง มันเป็นโอกาสที่ดีในการลองไปสัมผัส คุณฮิว อากาศที่ไทยเทียบกับเวียดนามเป็นอย่างไร คุณโทโร่ก็ได้เข้ามาตอบ ตอนนี้มันร้อนนิดหน่อย คุณเค พอเห็นเขาไปเที่ยวไทยก็อยากไปเที่ยวที่ไทยทันที วิวสวยมาก ฉันไม่เคยไปประเทศไทย ฉันกำลังดูว่าคุณไปเที่ยวอย่างไร คราวหน้าฉันจะไป และนี่ก็เป็น Reaction บางส่วนและความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ